และเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ใน เช้าวันนี้เรามาดู แนวข้อสอบในเรื่องของสมรรถนะหลัก ในตัวที่สามก็คือเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ซึ่งในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยในทุกๆเช้านะครับเราก็จะมีสิ่งใหม่ๆมาไลฟ์สดให้ท่านได้เรียนรู้และก็พัฒนาสมรรถนะที่อยู่ในตัวตนของท่านอย่างต่อเนื่อง โดยผู้จัดผังของการไลฟ์สดออกให้เห็นว่า ในเรื่องของสมรรถนะหลักเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สี่ตัวห้าตัว แล้วก็เราก็จะไปพูดถึงในแต่ละเรื่อง โดยพี่วุฒิแยก เป็น ในแต่ละคลิปในแต่ละเรื่องเอาไว้อย่างเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ยก็จะมีคลิปที่หนึ่ง ที่เป็นในส่วนของเนื้อหา แล้วก็จะมีคลิปที่สองที่จะเป็นส่วนของแนวข้อสอบ จากนั้นก็จะมีคลิปที่สามที่สี่ที่ห้าที่จะเป็นระดับของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพที่จะเพิ่มระดับของการเรียนรู้ในเรื่องของ สมรรถนะในแต่ละตัวขึ้นไป ท่านที่ กำลังเรียนรู้ในเรื่องของสมรรถนะแล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาพัฒนาสมรรถนะที่อยู่ในในตัวตนของท่านอย่างต่อเนื่องเนี่ยท่านสามารถที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ในทุกๆเช้าพี่จะนำเอาสิ่งใหม่ๆหลากหลายเรื่องราวหลากหลายเนื้อหามาบอกกล่าวมาเล่ามาพูดมาคุยกับท่านอย่างต่อเนื่อง ลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับท่านสามารถที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนได้ท่านสามารถที่จะกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ได้ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นลิงก์ที่ไม่เป็นสาธารณะสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบซึ่งเราไลฟ์สดกันในช่วงเวลาสองทุ่มในลิงก์ลับกลุ่มปิดนะครับ ในการชมคลิปนี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วยังไม่เห็นแนวข้อสอบเรื่องของสมรรถนะเนี่ยท่านก็ ทักเข้าไปว่าขอแนวข้อสอบในเรื่องของสมรรถนะนะครับซึ่งกลุ่มนี้จะรับ สมาชิกกลุ่มได้อยู่ที่ห้าร้อยคนนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปเพื่อติดตามข่าวสารติดตามรายละเอียดตัวอย่างคำถามกลเม็ดเคล็ดลับในการเตรียมตัวสอบรวมไปถึงประกาศรับสมัครแล้วก็จะแชร์แล้วก็จะบอกข่าวในกลุ่มรายนี้ ในวันนี้นะครับสมมติว่าท่านไปเจอคำถาม ที่ ถามว่า มีราชกิจจานุเบกษาประกาศให้มีกฎหมายใหม่ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของหน่วยงานของท่านเนี่ยท่านจะทำอย่างไร ทุกวันนี้นะครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจ ก็คือ ใน การประกาศให้มีกฎหมายใหม่ในบ้านเราเนี่ย นับจากที่มีพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ ในการ ประกาศใช้กฎหมายใหม่เนี่ย เขาจะไม่ไม่พิมพ์เป็น paper ละไม่พิมพ์เป็นกระดาษละ ท่านอยากจะได้ความรู้ กฎหมายใหม่ สิ่งที่ท่านจะต้องไปติดตามก็คือต้องไปดาวน์โหลดไปค้นคว้าใน โซเชียลในช่องทางต่างๆ สิ่งที่บ่งบอกว่าท่านมีสมรรถนะในการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ก็ไก่บอกว่ารอให้ผู้บังคับบัญชาอธิบายให้ฟัง เจ๋งมากเลยครับ ไม่อ่านเองไม่ศึกษาค้นคว้าแต่บอกว่ารอให้ผู้บังคับบัญชามาบอก ข้อขอไข่บอกว่า อ่านอย่างตั้งใจหากเกี่ยวกับขอบเขตเนื้อหาในการสอบเออถ้ามันเกี่ยวข้องกับการสอบก็จึงไปอ่าน ข้อคอควายบอกว่า ศึกษา ทำความเข้าใจนะมันต้องเป็นเข้าใจนะ ศึกษาทำความเข้าใจในกฎหมายใหม่ ส่วนข้ององูบอกว่าเป็นเรื่องไกลตัวไม่ต้องสนใจ จริงๆแล้วในข้อนี้นะครับพี่วุฒิต้องการที่จะสื่อให้ท่านเห็นว่า ในการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ในเรื่องของสมรรถนะการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ย ก็คือการที่มี พฤติกรรมที่แสดงออกให้เห็นถึง การต้องการที่จะใฝ่รู้ การต้องการที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่อย่างต่อเนื่อง คำตอบในข้อนี้นะครับ สิ่งที่บ่งบอกว่าเรามี สมรรถนะในเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ และบ่งบอกว่า เรามีพฤติกรรม ในการ สะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ยก็คือการศึกษา ทำความเข้าใจ ใน กฎหมายใหม่ ซึ่งเป็นเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเรามีสมรรถนะในการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ คำตอบในข้อที่หนึ่งก็คือข้อคอควายนะครับ ส่วนในคำถามที่สองครับ มีระเบียบ ในการปฏิบัติการออกมาใหม่ท่านจะทำอย่างไร จริงๆแล้วคำถามนี้ก็ต้องการที่สื่อให้เห็นว่า ท่านมีสมรรถนะเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพในเบื้องต้นนะต้องบอกว่าในเบื้องต้นเพราะว่ามันจะมีระดับของสมรรถนะอยู่ ในตัวนี้นะครับถ้าหากว่ามีระเบียบในการปฏิบัติการออกมาใหม่สิ่งที่บ่งบอกถึงการมีสมรรถนะในการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ย กอไก่บอกว่าศึกษาทำความเข้าใจในระเบียบใหม่ ขอไข่รอให้มีการอบรมเกี่ยวกับระเบียบใหม่ก็สมัครเข้ารับการอบรม คอควายเข้ารับการอบรมทำความเข้าใจในกฎหมายใหม่หากจำเป็นมีเงื่อนไขด้วยงองูไม่เกี่ยวกับหน้าที่ของตนที่ก็ไม่ต้องสนใจ คำตอบในข้อนี้นะครับ ที่บ่งบอกถึงการมีสมรรถนะในการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ยก็คือเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกให้เห็นว่าท่าน มีความต้องการที่จะพัฒนาตนเอง ให้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ ที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเป็นการสนใจใฝ่รู้ในเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้น การหาความรู้สนใจเทคโนโลยีองค์ความรู้ใหม่ๆในสาขาอาชีพของตน สิ่งที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมในข้อนี้ก็คือการศึกษาทำความเข้าใจในระเบียบใหม่ ในข้อที่สองตอบข้อกอไก่ครับ ในคำถามที่สาม หากท่านไม่เข้าใจ ในระเบียบในข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยท่านจะทำอย่างไร มีครับมีบางเรื่องบางอย่างในการทำความเข้าใจในระเบียบในข้อกฎหมายและปรากฏว่า เอ๊ะเหมือนกับเรายังไม่เข้าใจในบางประเด็นเหมือนกับเรายังไม่เข้าใจในบางเรื่อง แล้วจะทำยังไง ระหว่าง กอไก่การเข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพของตนนะครับ ขอไข่สอบถามคนอื่นที่คาดว่าจะรู้ คอควายค้นหาจากโซเชียล งองูสอบถามผู้บังคับบัญชา จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ารับการอบรมก็ดีไม่ว่าจะเป็นการสอบถามคนอื่นที่คิดว่าเขาจะรู้ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาจากโซเชียลหรือการสอบถามจากผู้บังคับบัญชา แต่ในเรื่องของการสอบถามจากผู้บังคับบัญชาเนี่ย บางเรื่องบางอย่างก็ต้องยอมรับนะครับว่าในการเป็นผู้บังคับบัญชาในการเป็น หัวหน้าเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ทั้งหมดทุกเรื่องในทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านอาจจะมีภารกิจมากมายมีเรื่องราวมากมายที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ที่ท่านต้องทำนั้นการดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยก็อาจต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการ ผู้บังคับบัญชามอบหมายภารกิจให้แต่ท่านไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายอันท่านสอบถามผู้บังคับบัญชาได้ทันที แต่ในกรณีแบบนี้ก็เว้นเอาไว้ครับ สิ่งที่บ่งบอกถึงการมีสมรรถนะในการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ บ่งบอกถึงการมีขีดความสามารถในการพัฒนาตนเนี่ยก็คือการพัฒนาความรู้ความสามารถของตนให้มันดีขึ้นเนี่ยก็คือการ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาจากโซเชียลการสอบถามจากคนอื่นที่คาดว่าจะรู้การเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ทั้งหมดนะครับ สามารถที่จะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอในข้อสอบแบบนี้ สิ่งไหนที่ดีที่สุด ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเลือกค้นหาจากโซเชียลได้ ถ้าในเชิงลึกก็จึงเพิ่มระดับในเชิงลึกขึ้นไป หรืออาจจะเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพก็ได้คำตอบในข้อนี้นะครับให้น้ำหนักแบบนี้ครับว่า สิ่งที่บ่งบอกถึงการพัฒนาความรู้ความสามารถให้ตนได้ง่ายที่สุดเนี่ยคือการค้นหาจากโซเชียล ถ้าตอบข้อขอไข่สอบถามผู้อื่นแค่ว่าจะรู้ก็ง่ายครับ การเข้ารับการอบรมเนี่ยต้องใช้เวลา ในกรณีในข้อนี้นะ ในกรณีข้อนี้เกิดเป็นแบบนี้นะถ้าท่านไปสอบถามผู้บังคับบัญชาเนี่ยอาจจะได้คะแนน ขี้เหร่สุด แต่ในไม่ได้บอกว่าทุกเรื่องท่านจะต้องไม่ถามผู้บังคับบัญชานะ มันมีบางเรื่องที่ต้องถามผู้บังคับบัญชาเป็นอันดับแรก ต้องทำความเข้าใจในบริบทของคำถามของแนวข้อสอบด้วยนะครับ ท่านจะทำความเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วก็ไปเลือกคำตอบในห้องสอบที่เกิดความผิดพลาด ในคำถามที่สี่ครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ท่านจะทำอย่างไร ทุกวันนี้นะครับมีพระราชบัญญัติ ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคมากขึ้น การไปติดต่อราชการก็มีความเสี่ยงมากขึ้น รวมไปถึงสภาพเศรษฐกิจ ที่ มี ลักษณะที่ต้อง เซฟหรือประหยัดมากยิ่งขึ้นเพื่อให้อยู่รอดในสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันหลายท่านมี ภาวะเรื่องของเศรษฐกิจที่ที่จะต้อง เซฟตนเองมากยิ่งขึ้น ช่องทางในการไปติดต่อราชการการไปติดต่อราชการอย่าลืมว่ามีต้นทุนของประชาชนที่ไปติดต่อราชการ พอสมควร คำว่าต้นทุนของพี่วุฒิที่พูดถึงเนี่ยก็คือท่านนึกถึงความเป็นจริงครับว่าถ้าหากว่าท่านออกจากบ้านของท่านเนี่ย เกิดค่าใช้จ่ายอะไรขึ้นมาบ้าง เริ่มตั้งแต่ถ้าต้องอาบน้ำแต่งตัว ค่าน้ำมันรถ ค่าที่จอดรถ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ตามมาค่าอุปโภคเครื่องอุปโภคบริโภคซื้อน้ำซื้อข้าว เนี่ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายในการไปติดต่อราชการหรือการออกนอกบ้าน เมื่อมีกฎหมาย ให้การปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือการขอรับบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ต่อหน่วยงานของรัฐได้เนี่ย สิ่งที่บุคลากรในองค์กรในหน่วยงานที่จะต้อง ทำความเข้าใจก็คือการ สืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติราชการว่า เมื่อเขามีกฎหมายมีกติกามาใหม่เนี่ยเราจะต้องทำอะไรต้องทำยังไง บางเรื่องบางอย่าง เราต้องค้นคว้าด้วยตัวเราเองก่อนก่อนที่จะไปถามคนอื่น บางเรื่องบางอย่างเราสามารถถามจากโซเชียลได้หาจากโซเชียลได้ บางเรื่องบางอย่างเราถามจากผู้รู้ได้ บางเรื่องบางอย่างเราสอบถามจากผู้บังคับบัญชาได้ เพื่อให้ได้ข้อมูล ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่สอดคล้องกับ ข้อเท็จจริงในยุคในสมัย นั้นๆด้วย ถ้ามีกฎหมายเกี่ยวกับการบริการผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ไปเรียนรู้ครับว่า ต้องปฏิบัติอย่างไร มันมีวิธีการที่ประชาชนขอรับบริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์กับหน่วยงานของรัฐได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีวิธีการที่หน่วยงานของรัฐจะตอบกลับในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มีพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ หน่วยงานของรัฐเองก็สามารถที่จะดำเนินการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันซึ่งมีแนวโน้มให้เห็นว่า ต่อไปถ้าหากว่ากฎหมายฉบับนี้มี การใช้อย่างแพร่หลายมีความเข้าใจในระเบียบในข้อกฎหมายฉบับนี้มากยิ่งขึ้น หน่วยงานของรัฐ สถานที่ที่ตั้งขนาดขององค์กรก็อาจจะเป็นองค์กรที่เล็กลงเพรียวลงแต่ว่ามีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มากยิ่งขึ้น หรืออาจจะมีจำนวนคนที่ปฏิบัติงานในเรื่องนั้นเนี่ย น้อยลงแต่เหลือเฉพาะคนที่หรือมีเฉพาะคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นแล้วก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ก็เป็นวิธีการเป็นกระบวนการที่มองให้เห็นว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าหากว่า มีการพัฒนาและการสร้างความเข้าใจในอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวของข้าราชการเองที่จะต้องพัฒนาตนเองให้เกิดความเข้าใจในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ ตัวของประชาชนเองที่อาจจะต้องสร้างการรับรู้แล้วก็มีความเข้าใจในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่พัฒนาไปควบคู่กันไปแล้วก็ทำให้การพัฒนาประเทศชาติ ไปได้เร็วยิ่งขึ้นเมื่อมีความเข้าใจในระเบียบในข้อกฎหมายเมื่อมีความเข้าใจในช่องทางในการปฏิบัติผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้น ในคำถามที่ห้าครับ หากท่านมีภารกิจที่ต่างจังหวัดแล้วก็มีความจำเป็นต้องเข้าเข้าร่วมประชุมในเรื่องที่มีความสำคัญจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยท่านจะทำยังไง บางเรื่องบางอย่างเนี่ยท่านประวิงเวลาไม่ได้นะครับ ท่านรอเวลาไม่ได้ ขีดความสามารถอย่างหนึ่งในการมีสมรรถนะในการบริการพี่น้องประชาชนเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนตามหลักธรรมาภิบาลเนี่ยท่านจะต้องไม่ประวิงเวลา แล้วเราก็จะเห็นในรูปแบบของคำถามในห้องสอบในรอบต่อๆไปว่า ข้อสอบก็จะวัดถึงความรวดเร็วในการตัดสินใจของท่านด้วย ทำยังไง ข้อสอบจำนวนมากให้เวลา ในการทำข้อสอบน้อยเป็นรูปแบบของ speed test เช่นข้อสอบร้อยข้ออาจจะให้เวลาเพียงแค่สามสิบนาทีหรือ หกสิบนาที จากเดิมร้อยข้อให้เวลาสองชั่วโมงครึ่งคิดให้เต็มที่ แต่ ในรอบต่อๆไป สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้น ข้อสอบจำนวนข้อมากขึ้นเวลาในการทำข้อสอบจริงน้อยลง และก็วัดถึงความรวดเร็วในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในหลักการที่บอกว่าท่านจะต้องไม่ประวิงเวลาในการตัดสินใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ความเสียหายหรือการรอคอยที่เกิดจากเหตุต่างๆนั้นอาจจะต้องเรียกว่าความเสียหายนับเป็นนาทีต่อนาทีหรือวินาทีต่อวินาทีก็ได้เช่นเหตุการณ์ที่เกิดไฟไหม้เนี่ย ไฟไหม้หนึ่งนาทีสร้างความเสียหายมหาศาลนะครับ การที่จะไปควบคุม ให้มี วงจำกัดของการเกิดเพลิงไหม้ได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งลดความสูญเสียได้เร็วยิ่งขึ้นเท่านั้น กรณีแบบนี้ก็ดีครับ ในเรื่องของการประชุมถ้าหากว่าท่านเข้าใจในวิธีการปฏิบัติราชการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทุกวันนี้ก็มีกฎหมายรองรับแล้ว ว่าการประชุม ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยท่านสามารถที่จะเบิกเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอาหารค่าอาหารว่างของผู้เข้าร่วมประชุมได้ละ เมื่อก่อนมีการประชุมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์คนที่เข้าร่วมประชุมก็ร้อนๆหนาวๆอยู่ หน่วยงานที่เป็นผู้จัดเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงค่าประชุม พอ บอกว่าไม่มีกฎหมายรองรับก็ต้องคืนเงินครับ แต่ทุกวันนี้มีกฎกติกาหลายอย่างที่สามารถที่จะผ่อนปรนแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ เมื่อมีกฎหมายให้ทำได้สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือการพัฒนาตนเองเพื่อให้เรียนรู้ว่าเราสามารถที่จะทำวิธีการในการประชุมในขณะที่มีความจำเป็นเร่งด่วนและเราอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอย่างไร มีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการประชุมหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Line Meeting เป็นโปรแกรม Zoom หรือเป็นวิดีโอคอลหรือเป็นวิธีการใดๆก็ตามครับที่ท่านสามารถที่จะโชว์ตัวในที่ประชุมได้หรือในที่ประชุมก็อาจจะมีเทคโนโลยีมีมอนิเตอร์มีภาพมีเสียงที่เห็นตัวตนของท่านในอิริยาบถต่างๆแม้ว่าไม่ได้อยู่ในห้องประชุมร่วมก็ตาม แล้วก็ถือว่าเป็นมติในที่ประชุมแสดงความคิดเห็นลงมติในที่ประชุมมีความสมบูรณ์แบบตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย นะก็เป็นสิ่งใหม่ที่ต้องให้มีการเรียนรู้มีการพัฒนา นี่คือ สมรรถนะการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวใหม่ๆเหล่านี้เพื่อพัฒนาสมรรถนะในตัวตนของท่านได้อย่างต่อเนื่องด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ คลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ